สวัสดีครับ วันนี้เสน่ห์ท่องเที่ยวขอพาเพื่อนๆมาร่วมพิธีบวงสรวงสมเด็จพระสุริโยไทยที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยากันนะครับ ตามที่รัฐบาลกำหนดให้วันที่ สาม กุมภาพันธ์ของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ของสมเด็จพระสุริโยไทย ซึ่งในปีนี้ครบ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก ปี เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในองค์สมเด็จพระสุริโยไทย ที่ทรงเสียสละพระชนชีพปกป้องแผ่นดินไทย บรรดาลูกหลานผู้สืบวงศ์ตระกูล ส่วนราชการและประชาชน จะมาร่วมพิธีบวงสรวงถวายสักการะแด่พระองค์ท่าน ที่พระเจดีย์ศรีสุริโยไทยแห่งนี้ โดยเป็นความร่วมมือของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สำนักศิลปากรที่ สาม และมูลนิธิสมเด็จพระสุริโยไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์ ณ เจดีย์พระศรีสุริโยไทย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งตามพระราชพงศาวดารกรุงเก่า ฉบับหลวงประเสริฐอักษรนิต ได้ระบุไว้ว่า พระศพของสมเด็จพระสุริโยไทย ได้รับการเชิญไปประดิษฐานไว้ที่สวนหลวง ตรงที่สร้างวังหลัง ต่อมาเมื่อเสร็จสงคราม สมเด็จพระมหาจักรพรรดิจึงได้ทำพระเมรุพระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จพระสุริโยไทย ที่ในสวนหลวงตรงต่อเขตวัดศพสวรรค์ แล้วสร้างพระอารามขึ้น ทรงพระเมรุ มีพระเจดีย์ใหญ่ เรียกว่าวัดสวนหลวงศพสวรรค์ ซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นเจดีย์บรรจุพระอัฐิของพระสุริโยไทย และพระราชบุตรีที่ถูกทำลายไปแล้วเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า เพื่อสร้างที่ทำการและค่ายทหารมณฑลกรุงเก่า ซึ่งเดิมเป็นพื้นที่ของวัดศพสวรรค์ ในพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสาม รัฐบาลได้มอบหมายให้กรมศิลปากรและกองบัญชาการทหารสูงสุด โดยกองอำนวยการรักษาความปลอดภัยแห่งชาติ ดำเนินการบูรณะพระเจดีย์ศรีสุริโยไทย เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในวโรกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา หกสิบ พรรษา ครับ ก็ขอเชิญเพื่อนๆ ชมภาพพิธีบวงสรวงสมเด็จพระสุริโยไทย เนื่องในวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ของสมเด็จพระสุริโยไทย ครบ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก ปี ในวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
ของผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมด้วยนายสด ผู้บาลี และพระนครศรีอยุธยา จึงทรงขับพระคาถา
ท่านได้ขยับรถท่านนะครับจอดที่บริเวณ ที่ทางสำนักศิลปากรที่สามได้จัดเตรียมไว้นะครับด้านหลัง เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะครับแปดแปดสี่สี่และสี่แปดแปดสามกรุงเทพ